เฮ้ย เอ๊ะหยุดนะ บอกให้หยุด
หยุดก็โง่สิวะ เฮ้ยมันจ่าพจน์นี่หว่า เคยทักทายกันแท้ๆวันนี้มาตามล่าแบบไม่เกรงใจกันเลย เมื่อจ่าไม่เกรงใจฉันฉันก็ไม่เกรงใจจ่าวะเอาเอาจุดสามแปดนี่ไปกิน
เฮ้ยพูดกันดีๆแกกลับคิดจะฆ่าเจ้าหน้าที่พวกเราป้องกันตัว
ไปไป
อ๋อ เราหยุดยิง ค่อยๆแหวกป่าเข้าไปอาวุธพร้อมยิง ไอ้เป๋นอนกลม ไอ้เป๋นอนจมกองเลือดอยู่นั่น เฮ้ยจะตายนะไอ้เป๋ หมวดพลวัตสั่งให้จับเป็นเพื่อหาตัวบงการใหญ่ แกตายฉันโดนด่าหูบานแน่
อ้อย กำไร ฉันขอโทษ อ้อย จอย น่ารักจอยนะ รักมากกว่ากำไร โอ้ย ขออภัยที่น้าเป็นเอดส์แล้วไม่ได้บอกจอย ให้จอยพลอยติดไปด้วย อ้อ